นาย UNEED ภูมิใจเสนอ The Unthinkable อุบัติการณ์ลับถล่มโลก เมื่อหายนะครั้งใหญ่ มันมาพร้อมกับสายฝน แถมการโจมตีปริศนาในครั้งนี้ มันก็ทำให้ผู้คนในสต็อกโฮล์ม เมืองหลวงของสวีเดน ต่างถูกโจมตี และก็ความจำเสื่อมแบบเฉียบพลัน เรื่องราวในหนังจะลุ้นสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ แต่เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่ชีวิตในช่วงวัยรุ่นของอเล็กซ์ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ ซึ่งในช่วงเวลานั้น เขาก็ปิ๊งปังกับสาวข้างบ้านคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอนนา แถมพวกเขาทั้งคู่ก็ยังชื่นชอบ และก็หลงไหลในเสียงเปียโนและก็ดนตรี ส่วนพ่อของพระเอก เขาก็เป็นทหารปลดประจำการที่เคร่งครัดในกฎระเบียบ แถมเขาก็ยังชอบออกคำสั่ง ให้ทุกคนในบ้านนั้นทำนู่นทำนี่ และเนื่องจากอาทิตย์ที่จะถึงนี้ มันก็เป็นวันคริสต์มาส ซึ่งพระเอกเขาก็เลยพูดบอกกับแม่ไปว่าสิ่งที่ผมอยากจะได้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสในปีนี้นั้น มันก็คือกีตาร์ ซึ่งพอพ่อของพระเอกได้ยิน เขาก็ถึงกับบ่นพระเอกจนหูจะฉีกแต่ถึงตัวของเขาจะปากร้ายยังไง แต่พ่อของพระเอกเขาก็ตัดสินใจที่ลงมือทำกีตาร์ด้วยตัวของเขา เพื่อเป็นของขวัญให้กับทางด้านพระเอก ในวันคริสต์มาสที่จะมาถึง และพอพระเอกเขารู้ข่าวมาว่าครอบครัวของแฟนสาวของเขาก็กำลังย้ายไปเมืองอื่น เขาจึงพยายามแต่งโน้ตเพลงจากเปียโน เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับเธอก่อนถึงวันจากลา และพอมาถึงวันคริสต์มาสพ่อของพระเอกก็ได้เลื่อยไฟฟ้าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่จากทางด้านคาร่าแม่ของพระเอก จนตัวเขานั้นก็ดีใจจนเนื้อเต้น และในขณะที่เขากำลังเดินไปหยิบกีตาร์ที่ตัวเขานั้นต่างก็ทุ่มเททำมันขึ้นมา แต่พอเข้ามาที่ด้านในบ้าน และพอเห็นว่าทางด้านคาร่าเธอก็ซื้อกีตาร์กับพระเอกเช่นเดียวกัน เขาตัดสินใจซ่อนของขวัญของเขาเอาไว้พร้อมกับพูดอาละวาดเมียของเขายกใหญ่ ว่าเธอเอาเงินจากไหนมาซื้อของแพงๆแบบนี้ และเท่านั้นยังไม่พอด้วยความหัวร้อนของด้านบียอนพ่อของพระเอก และการที่ตัวของเขานั้นก็มองว่าผู้ชายก็มีหน้าที่หาเงินเข้าบ้าน และก็มีอำนาจเหนือกว่าเมียที่อยู่ภายในบ้าน ซึ่งพอเขาเห็นว่าเมียของเขานั้นก็ใช้เงินไปกับการใช้ของฟุ่มเฟือย เขาตัดสินใจคว้ากีตาร์ใหม่ของพระเอกพร้อมกับเดินถือกีตาร์ที่เขาเป็นคนทำเดินกลับออกไปที่ห้องเครื่องมือของเขาก่อนที่จะระเบิดอารมณ์ทำการขว้างปาข้าวของทุกอย่างจนมันก็พังเสียหาย จึงทำให้กลางดึกของคืนเดียวกับวันนี้เอง แม่ของพระเอกเธอก็ตัดสินใจเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับเขียนจดหมายทิ้งเอาไว้กับพระเอกฉบับหนึ่งก่อนที่เธอนั้นจะขับรถออกไป เช้าวันต่อมาพอพระเอกรู้ว่า วันนี้มันก็เป็นวันที่แอนนาเธอต้องย้ายออกไปจากเมืองแห่งนี้แล้วเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเอาโน้ตเพลงเปียโนที่เขาเขียนแต่งขึ้นมายื่นมอบให้กับเธอแต่ทว่าพอมาถึงและเขาเจอแอนนาเขาจริงๆเขากลับรู้สึกกลัวการจากลาก็เลยไม่ได้พูดและก็ไม่ได้ยื่นโน้ตเพลงที่เขาแต่งขึ้นให้กับทางด้านแอนนาไป แถมวันนี้พอพระเอกเขากลับมาถึงที่บ้านเขาก็ดันทะเลาะกับพ่อยกใหญ่จนในที่สุดตัวของเขานั้นก็ตัดสินใจที่จะหนีออกจากบ้านและไม่หันหลังกลับมาที่บ้านหลังนี้อีกเลยตัดสินใจมาขอพักกับอาของเขาเป็นการชั่วคราว และพอเวลาผ่านไปทางด้านพระเอกเขาก็โตกลายเป็นหนุ่มใหญ่ ซึ่งตอนนี้เขาก็กลายเป็นนักเปียโนขั้นเทพจนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกแต่ตัวเขานั้นก็ยังรู้สึกว่ามันก็จะมีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไปในชีวิตของเขา จึงทำให้ตัวเขานั้นตัดสินใจที่เดินทางกลับไปที่สต็อกโฮล์มเพื่อตามหาสิ่งที่ขาดหายไป แต่ทว่าตอนนี้ที่เมืองหลวงของสวีเดนมันก็มีเหตุการณ์วางระเบิดในหลายจุดจนมันก็ดังกลายเป็นข่าวใหญ่ แต่ทางฝั่งรัฐบาลของสวีเดนนั้นพวกเขาต่างก็ได้ปฏิเสธการช่วยเหลือจากทางทหารจากประเทศต่างๆและภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาซึ่งตอนนี้พระเอกเขาได้รับข่าวจากอาของเขาว่าแม่ของเขาเธอก็เพิ่งเสียชีวิตและตายจากไป ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาพระเอกเขาก็คิดและก็จำฝังหัวมาโดยตลอดว่าพ่อและก็แม่ก็ทิ้งเขาไปจนทำให้ตัวเขานั้นต้องสู้ชีวิตแบบปากกัดตีนถีบมาโดยตลอดและภาพก็ตัดกลับมาที่พ่อของพระเอกซึ่งตอนนี้ตัวเขานั้นก็ยังทำงานอยู่ในห้องควบคุมแหล่งกำเนิดไฟฟ้าของเมืองและในขณะที่เขากำลังพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานของเขาอยู่ทางด้านบียอนเขาก็พูดบอกกับเพื่อนของเขาไปว่าเหตุการณ์ระเบิดในครั้งนี้มันต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างแน่นอน และเขาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นฝีมือการก่อการร้ายของพวกรัสเซีย แต่ทว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นมันก็ไม่มีใครเชื่อแต่อย่างใด และหลังจากนั้นในขณะที่เขากำลังขับรถสำรวจดูพื้นที่รอบๆอยู่เขากลับเจอรถและก็ชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่กำลังทำอะไรบางอย่างลับๆล่อๆอยู่ที่ด้านในป่าซึ่งพอทางด้านบียอนกำลังเดินไปมองดูป้ายทะเบียนของรถคันนี้ซึ่งทันใดนั้นเองเขาก็ถูกชายแปลกหน้าฟาดเข้าที่บริเวณหน้าจนตัวเขานั้นก็สลบไป และพอฟื้นตื่นขึ้นมา บียอนเขาก็เลยคิดว่าชายแปลกหน้าที่เขาเจอนั้นเขาก็น่าจะเป็นคนเยอรมันที่แอบแฝงตัวเข้ามาทำการวางระเบิดในเมืองที่เขานั้นอาศัยอยู่และพอมาถึงเช้าวันศุกร์ก่อนที่ตัวของพระเอกจะบินไปงานแสดงดนตรีที่เบอร์ลินเขาก็เลยตัดสินใจที่แวะมาร่วมงานไว้อาลัยให้กับแม่ของเขา และหลังเสร็จพิธีแล้วเขาก็เลยแวะเข้ามาที่ด้านในโบสถ์ซึ่งมันก็เป็นสถานที่ที่ตัวของเขานั้นกับทางด้านแอนนาใช้เป็นสถานที่ประจำในการเล่นเปียโน ในช่วงเวลาที่เขายังเป็นเด็กและพอเขาได้มีโอกาสได้เจอเธออีกครั้งและหลังที่พวกเขาทั้งคู่ได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวและก็ความทรงจำในช่วงเวลาอดีตแต่ทว่าช่วงเวลาดีๆมันก็มักจะจบลงบนเตียงนอนส่วนตอนนี้ทางฝั่งของพ่อของพระเอกเขาก็ขนข้าวของทุกอย่างที่จำเป็นรวมถึงปืนเพื่อเตรียมตัวรับมือกับเรื่องที่เขาคิดว่ามันก็กำลังจะเกิดขึ้น และด้วยความเป็นห่วงลูกชายเขาตัดสินใจพยายามโทรติดต่อพร้อมกับฝากข้อความเอาไว้กับพระเอกว่าในช่วงเวลานี้ก็ห้ามออกไปข้างนอกและหาที่ปลอดภัย เพราะเขาก็คิดว่ามันก็กำลังจะเกิดเรื่องร้ายแรงบางอย่างขึ้น ส่วนตอนนี้ทางฝั่งรัฐบาลเขาก็แจ้งประกาศเตือนกับประชาชนว่าสวีเดนก็กำลังอยู่ในสภาวะเสี่ยงต่อการเกิดสงครามสูงซึ่งพอรู้แบบนี้แม่ของแอนนาที่เธอก็ทำงานให้ทางด้านรัฐบาลเธอเลยตัดสินใจรีบโทรหาลูกของเธอพร้อมกับพูดบอกกับแอนนาไป ว่าให้รอแม่อยู่ที่นั่นห้ามออกไปไหนเด็ดขาดส่วนตอนนี้ทางด้านพระเอกหลังที่เขาเสร็จภารกิจจุกดุยกับทางด้านแอนนาคนรักสมัยวัยรุ่นเขาเสร็จแล้วแต่พอเขารู้ความจริงว่าเธอก็แต่งงานแล้วแถมยังมีลูกสาวอีกหนึ่งคนแต่ทางด้านแอนนาเธอก็ไม่ยอมพูดเล่าอะไรทั้งนั้นให้กับทางด้านพระเอกฟังซึ่งพอรู้แบบนี้มันจึงทำให้เขารู้สึกโกรธและก็รู้สึกรับไม่ได้ในสิ่งที่เกิดขึ้น เขาก็เลยตัดสินใจขับรถหนีออกไปจากบ้านของเธอทันทีแต่ทว่าหลังที่พระเอกขับรถออกมาท่ามกลางสายฝนได้สักพักจู่ๆเหมือนเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อมันก็มีรถคันหนึ่งขับรถพุ่งชนรถของเขาเข้าอย่างจังและพอพระเอกเขาลงมาจากรถเพื่อเดินลงมาดูอาการของคนขับรถบรรทุกเขากลับพบว่าชายคนนี้เขาก็มีท่าทีมึนงงเหมือนกับจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้แถมตอนนี้ตัวของเขานั้นก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวของเขานั้นก็มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงส่วนทางด้านแม่ของแอนนาก็เช่นกันในขณะที่เธอกำลังขับรถอยู่บนถนนเธอกลับพบว่ารถทุกคันที่ขับอยู่บนถนนเส้นนี้มันกลับพุ่งชนกันจนเละเทะไปหมดซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ในตอนนี้พวกเขาต่างก็มีลักษณะและก็ท่าที ที่เหมือนกับผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์จึงทำให้พวกเขานั้นต่างก็ลืมทักษะในการควบคุมรถไปอย่างสิ้นเชิง และหลังที่พระเอกตั้งสติได้เขาก็เลยรีบขับรถกลับมาที่โบสถ์เพื่อมารับทางด้านแอนนาแต่เนื่องจากตอนนี้ตามสถานที่ต่างๆทั่วเมืองต่างก็โดนวางระเบิดจนได้รับความเสียหายอย่างหนัก และหลังที่พระเอกรับตัวทางด้านแอนนากับยายของเธอมาเรียบร้อยแล้ว เขาก็พูดบอกกับพวกเธอไป ว่าตอนนี้ผู้คนที่เขาเจอนั้นพวกเขาต่างก็มีท่าทีผิดปกติและภายในเมืองสต็อกโฮล์มแห่งนี้มันก็ยังเกิดเหตุรถชนกันจนเละเทะวุ่นวายไปหมดแล้วตอนนี้ยังไม่พอตอนนี้ที่โรงผลิตไฟฟ้าของเมืองนี้ที่ทางด้านพ่อเอกนั้นทำงานอยู่มันก็มีกองกำลังทหารไม่ทราบฝ่ายพยายามบุกเข้ามาโจมตี เพื่อหวังจะหยุดการจ่ายไฟกับเมืองเมืองนี้จึงทำให้ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็เปิดศึกยิงกันยกใหญ่และก็ด้วยความที่บียอนพ่อของพระเอกเขาก็เป็นอดีตทหารเก่าจึงทำให้ตัวเขานั้นก็สามารถจัดการทหารนอกเครื่องแบบของฝ่ายศัตรูจนตายไปหนึ่งคน และภาพก็ตัดกลับมาที่พระเอกซึ่งพอตัวของเขารู้ข่าวแจ้งเตือนทางรัฐบาลจึงทำให้ตอนนี้ประชาชนทุกคนนั้นต่างก็แตกตื่นพร้อมกับพยายามขับรถไปที่หลุมหลบภัยในโรงผลิตไฟฟ้าและพอทุกคนเห็นว่านกที่กำลังบินอยู่ท่ามกลางสายฝนนั้น จู่ๆมันก็ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าโดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งมันก็ไม่ต่างกับลูกเห็บในพายุฤดูร้อนซึ่งพอเห็นแบบนี้พวกเขาต่างก็ต้องตกใจแถมตอนนี้เครื่องเฮลิคอปเตอร์ทุกลำที่กำลังบินอยู่บนเหนือท้องฟ้าจู่ๆมันก็ร่วงตกลงมาอย่างไม่มีสาเหตุซึ่งพอเห็นแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้ผู้คนที่พบเห็นต่างก็รีบขับรถหนีตายและทันทีที่พระเอกกำลังพาทุกคนไปที่หลุมหลบภัยเขากลับถูกรถที่อยู่บริเวณแถวนั้นพุ่งชนจนตัวของเขานั้นก็สลบไป และพอทางด้านบียอนเห็นว่าลูกชายของเขานั้นก็ถูกรถชนจนได้รับบาดเจ็บเขาจึงรีบพาตัวลูกชายเข้ามาที่ด้านในเพื่อทำการปฐมพยาบาลแต่หลังจากนั้นทางด้านแอนนาเธอก็พูดบอกกับบียอนพ่อของพระเอกไปว่ายังไงตัวของเธอก็ต้องกลับออกไปข้างนอกเพราะเธอต้องไปรับลูกสาวของเธอและพอได้ยินแบบนั้น บียอนเขาก็เลยพูดบอกกับเธอว่างั้นเดี๋ยวตัวของเขาจะออกไปหาลูกสาวของเธอให้เอง พอได้ยินแบบนี้แอนนาจึงตัดสินใจใช้ cable tie ทำการรัดข้อมือของบียอนผูกติดเอาไว้กับราวเหล็กเพื่อไม่ให้ตัวของเขานั้นตามออกไปช่วยเธอส่วนตอนนี้ทางด้านฝั่งของแม่แอนนาเธอก็ขับรถมาจนถึงสถานที่ลับใต้ดินแห่งหนึ่งที่มันก็เต็มไปด้วยกองกำลังทหารของสวีเดนที่รอดชีวิตและพอเธอรู้ว่ามันก็มีสารพิษที่มันก็ปนเปื้อนมากับสายฝน แถมมันก็ยังเป็นอาวุธชีวภาพของศัตรู และถ้าหากใครตากฝนหรือถูกมันเป็นปริมาณมากมันก็จะทำให้คนคนนั้นสูญเสียความทรงจำแบบเฉียบพลันซึ่งพอได้ยินแบบนี้เธอก็เลยพูดตอบกลับพวกทหารพวกนี้ไปว่าตอนนี้นายกของพวกเรานั้นตายแล้วและอาคารรัฐสภาก็ถูกพวกฝั่งของศัตรูโจมตีจนระเบิดไหม้ไปทั้งตึกซึ่งหลังที่เธอรู้ว่าฝนที่กำลังตกอยู่นั้นมันก็เป็นพิษซึ่งคนที่ถูกหรือได้รับมันเป็นเวลานานพวกเขาต่างก็จะเป็นโรคความจำเสื่อม เธอตัดสินใจพูดประกาศบอกให้ประชาชนทุกคนรู้ความจริงแต่ทว่ามันก็ต้องแลกมากับการที่ตัวของเธอนั้นต้องยอมเปิดเผยตำแหน่งฐานลับของตัวเองให้กับพวกฝ่ายศัตรูได้รับรู้และภาพก็ตัดกลับมาที่พระเอกซึ่งพอเขาฟื้นตื่นขึ้นมาและพอเขารู้ว่าแอนนาเธอออกไปตามหาลูกสาวของเธอเขาจึงรู้สึกคลั่งหนักและพอเขาออกไปที่ด้านนอกพระเอกเขาก็พยายามวิ่งออกไปตามถนนเพื่อตามหาสาวที่เขารักและในที่สุดเขาก็เจอกับแอนนาและก็ลูกสาวของเธอ ซึ่งหลังจากที่พระเอกเห็นฮอที่ไม่ทราบฝ่ายกำลังบินมุ่งหน้าไปที่พวกเขาเขาตัดสินใจรีบพาแอนนากับลูกกลับเข้ามาที่ด้านในเพื่อพยายามแจ้งเตือนทุกคนว่าที่ซ่อนตัวแห่งนี้มันก็ไม่ปลอดภัยต่อไปแล้ว และหลังที่พระเอกช่วยพ่อของเขาทำการตัดสาย cable tie ออกเรียบร้อยแล้ว พวกเขาต่างก็ช่วยกันพยายามสร้างวิทยุสื่อสารขึ้นมาเพื่อทำการติดต่อกันทางด้านกองทัพ และหลังที่สองฝ่ายพูดคุยกัน ซึ่งกลุ่มของพวกทหารเขาก็พูดสั่งให้ทางด้านบียอนรีบพาทุกคนอพยพไปยังโบสถ์ และพอพระเอกได้ยินเสียงจากทหารนายหนึ่งที่สอบถามเกี่ยวกับแอนนาและก็ลูกสาวของเขา เขาก็จะรู้ทันทีว่าผู้ชายที่กำลังพูดคุยอยู่ตอนนี้นั้นเขาก็เป็นสามีของทางด้านแอนนาแต่ทว่าด้วยความเห็นแก่ตัวและกลัวว่าจะเสียแอนนาไป เขาตัดสินใจตัดสายทิ้งเพื่อทำการจบการสนทนาในครั้งนี้ เพราะเขาก็คิดว่าถ้าหากแอนนานั้นรู้ว่าสามีของเธอนั้นยังมีชีวิตอยู่เธอต้องไม่สนใจในตัวของพระเอกเป็นแน่ และหลังที่ทุกคนกำลังมุ่งหน้าที่โบสถ์ซึ่งตอนนี้ฮอของศัตรูเหมือนกับมาลงจอดตามพิกัดเป้าหมายแล้วและเท่านี้ไม่พอพวกเขาต่างก็ยิงกระหน่ำใส่พวกทหารของสวีเดนจนทำให้แม่ของแอนนานั้นเธอก็ถูกยิงและก็เสียชีวิต ซึ่งหลังจากการปะทะกันของทั้งสองฝ่ายท้ายที่สุดแล้วทางฝั่งของทหารสวีเดน เหมือนก็มีแค่อาเก้สามีแอนนาเท่านั้นที่เขายังรอดชีวิต และเท่านี้ยังไม่พอในขณะที่พระเอกกำลังพาทุกคนไปที่โบสถ์แต่ระหว่างทางพวกเขากลับถูกผู้ทหารฝ่ายศัตรูดักซุ่มโจมตีซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้พระเอกเขาก็เลยตัดสินใจแอบเข้าไปที่ด้านในรถพร้อมกับขับพุ่งตรงชนไปที่ฮอของฝ่ายศัตรูจนมันก็เกิดระเบิดในที่สุดและหลังจากนั้นฮอของฝ่ายศัตรูอีกลำพวกเขาต่างก็พยายามขึ้นบินขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกับกระหน่ำยิงใส่ไปที่พระเอกแต่ทว่าทางด้านบียอนเขาก็พยายามใช้เครื่องบินที่ทำงานของเขานั้นบินโฉบไปมาเพื่อพยายามช่วยลูกของเขาจนท้ายสุดแล้วเครื่องบินของบียอนก็พุ่งชนไปที่ฮอของศัตรูจนเครื่องบินทั้งสองลำนั้นต่างก็ร่วงตกมาและก็ตายในที่สุดและพอพระเอกรู้ว่าพ่อของเขาก็เคยทำกีตาร์เพื่อเป็นของขวัญตอนที่เขายังเป็นเด็กมันก็ยิ่งทำให้ตอนนี้เขาจะรู้สึกเศร้าเสียใจและหลังที่พระเอกเดินทางมาถึงที่โบสถ์แล้ว เขาก็พูดบอกทางด้านแอนนาว่าอาเก้สามีคุณนั้นเขาก็ยังไม่ตายและเขาก็ยังพูดขอโทษที่ตัวเขานั้นก็ไม่ได้ให้ของขวัญในวันจากลา และในขณะเดียวกันนั่นเองพระเอกตัดสินใจทำการเล่นเปียโนตามโน้ตเพลงที่เขานั้นเคยแต่งให้กับเธอเพราะก็ย้อนนึกถึงความรักที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับเธอก่อนที่ทางด้านอาเก้สามีของเธอนั้นจะมาพาตัวแอนนาออกไปจากโบสถ์แห่งนี้ และหลังจากเหตุการณ์นี้จบลงทางฝั่งประเทศของสวีเดนก็ยอมให้ทหารจากนานาประเทศเข้ามาทำการช่วยเหลือและหลังจากที่ระบบต่างๆภายในประเทศเริ่มกลับไปใช้งานได้อีกครั้งแต่ทว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงกับผู้คนในสต็อกโฮล์มเมืองหลวงสวีเดน และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ